สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาตัดแต่งกิ่งขี้เหล็กนะครับ การปลูกขี้เหล็ก ไว้กินยอด เอายอดมาประกอบอาหารก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะขี้เหล็กเป็นต้นไม้ยืนต้นที่โตไวมาก แต่ละปีต้องตัดแต่งกิ่งทุกปีครับ ปีหนึ่งประมาณสักสองหนหรือสามหนนะครับ แล้วกิ่งที่ตัดทิ้งแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ทำเป็นฟืน หรือไปเผาถ่าน ไว้เป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะครับ ส่วนกิ่งไหนที่ค่อนข้างจะตรง ผมเอามาทำค้างถั่วฝักยาวนะครับ เพราะผมปลูก ถั่วฝักยาวหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ที่ดินยังมีความชื้น ก็เลยไม่อยากให้ดินมันว่างเปล่า ก็มาปลูกถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วฝักยาวต้องใช้ค้าง แล้วค้างก็มันก็ใช้ได้ไม่ทนไม่นานนะใช้ไปไม่กี่ครั้ง มันก็เริ่มผุเริ่มพังแล้ว เพราะฉะนั้น กิ่งขี้เหล็กนี่เหมาะสมที่สุด เพราะเป็นไม้ที่โตไวมาก เราคัดเลือกกิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ ตัดความสูงพอประมาณ กะว่าไม่ต้องสูงมาก เดี๋ยวเวลาถั่วฝักยาวเขาปีนขึ้น เราจะเอื้อมเก็บไม่ถึงนะครับ เอาที่ว่าความสะดวกของเราดูที่ความเหมาะสม กิ่งที่ใช้ไม่ได้ กิ่งที่คดงอ แล้วก็ใช้ ทิ้งไว้ให้แห้ง ไว้ทำฟืนนะครับ ไว้ทำฟืน ไว้เผาถ่าน อะไรก็แล้วแต่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ต้นขี้เหล็กนี้ผมปลูกบนคันนา คันนาค่อนข้างใหญ่ ซึ่งปลูกร่วมกับ พวกมะพร้าว ปลูกไม้ยืนต้นอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามะพร้าวโตแล้ว มันอาจจะรบกวนมะพร้าว เพราะฉะนั้นต้นขี้เหล็กนี้ก็ต้องเปลี่ยนที่ไปเริ่มปลูกหาที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ต้นขี้เหล็กนี้ผมปลูกไป ห้าต้นนะครับ ต้นโตๆทั้งนั้นต้องตัดแต่งกิ่งทุกปี ไม่งั้นมันจะโตเกินนะครับ ยิ่งตัดกิ่งยอดอ่อนยิ่งแตก แล้วก็สามารถเก็บ ไปประกอบอาหารทำแกงขี้เหล็ก แบบแกงใส่กะทิ หรือแกงแบบทาง อีสานก็อร่อยมากนะครับ เป็นพืชสมุนไพร เป็นยาระบายอ่อนๆ ถ้าท่านเพื่อนคนไหนที่ว่าระบบขับถ่ายมีปัญหาทานมาถ่ายไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยราบรื่น ให้ทานแกงขี้เหล็กนะครับ เพราะจะเป็นยาระบายตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่า ถ่ายคล่อง แล้วก็จะโล่งสบายท้องนะครับ นี้นะครับแปลงถั่วฝักยาว ซึ่งว่าเหมาะมากสำหรับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วที่ดินยังมีความชื้นพอสมควร
ปลูกถั่วลิสงครับเพื่อนๆ ถั่วลิสงและก็ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนี้ผมปลูกร่วมกับถั่วลิสงนะครับผมเก็บเมล็ดเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง
รู้สึกว่าเม็ด
ปรากฏว่าผมก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับทั้งที่เมล็ดพันธุ์ก็ตากแห้งเก็บไว้อย่างดีแล้ว
เก็บไว้ทำพันธุ์เองปีนี้ไม่ทราบว่าปัญหานะครับ
พอมาปลูกรุ่นนี้รู้สึกอัตราการงอกนี่ต่ำมาก
ผมปลูกถั่วลิสงฝั่งนี้นะครับ
ปลูกไปสิบกว่าวันแล้ว
ปลูกได้ประมาณสัก
งอกเพียงไม่กี่ต้นไม่ทราบสาเหตุนะครับแต่ความจริงดินก็มีความชื้น
สิบกว่าวันแล้วความจริงก็น่าจะงอกแล้ว แต่ไม่ทราบสาเหตุปีนี้การงอกไม่ดีเลย
อุณหภูมิก็พอเหมาะแล้วครับ อัตราการงอกนี่ต่ำมากเลย ไม่ว่าถั่วลิสงหรือถั่วฝักยาวก็ลองลองดูอีกสักพักนะครับ
อัตราการงอกปีนี้ไม่ดีเก็บเมล็ดไว้พัน
ถ้าเกิด
ไว้ทำพันธุ์เองครับ
เขาไม่งอกจริงๆก็คิดว่าอาจจะต้อง
ปกติก็ จะไม่มีปัญหาในอัตราการงอกแต่
ไถทิ้งปลูกพืชอย่างอื่น
ปีนี้ไม่ทราบสาเหตุนะครับไม่รู้ว่าเม็ดเป็นอะไร
ปกติ ผมก็ปลูกพวกไม้ไผ่
การเก็บเม็ดเม็ดพันธุ์ไม่ดีหรือเปล่า
ริมรั้วนะครับ เพื่อเป็นแนวกันลมทั้งไม้ไผ่ทั้งไม้ยืนต้น
ถั่วฝักยาวก็เช่นเดียวกัน
ไม้ไผ่ได้ใช้ประโยชน์ไว้ปลูกพืชพวกพันไม้เลื้อยต่างๆนะครับไม่ว่าพวกบวบ
ฝั่งนี้ถั่วฝักยาวนะครับ อัตราการงอกต่อหลุมก็ค่อนข้างจะน้อย
พวกถั่วพู
ปกติผมปลูกหลุมละสองเม็ด
ถั่วฝักยาวนี่ก็เหมาะ
งอกบ้างไม่งอกบ้าง
สำหรับใช้ไม้ไผ่ไปทำค้างให้เขาปีนป่ายนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองนะครับ
เพราะฉะนั้น ปลูกไปเถอะครับ
การซื้อเมล็ดพันธุ์พวกนี้ราคาค่อนข้างแพงมากแพงขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี
ปลูกไผ่คือปลูกให้ห่างจากแนวรั้วหน่อยนะครับอย่าติดแนวรั้วมากเกินไปเดี๋ยวจะไปรบกวนที่ของคนอื่น
ก็เลย ลดต้นทุนด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์
ที่ของเพื่อนข้างเคียงอาจจะมีปัญหาในภายหลัง
เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะครับ
นะครับ
แต่ว่าปีนี้เมล็ดพันธุ์รู้สึกว่า
ปลูกไม้ไผ่ก็จะทำให้ดูร่มรื่น
อัตราการงอกนี้ต่ำมาก
เย็นตาลมพัดมาเย็นสบาย ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มใส่
อัตราการงอกต่ำมากตอนนี้อยู่ในช่วง
ค้างถั่วฝักยาวแล้วครับค้างถั่วนี้มีทั้งไม้ไผ่
กำลังเริ่มใส่ค้างถั่วฝักยาวนะครับ
ทั้ง กิ่งไม้ต่างๆที่ว่า
ค้างของผมก็
พอใช้ประโยชน์ได้
พวกไม้ไผ่
ก็เอามาใช้หลังจากใช้เสร็จ
นะครับปลูกริมรั้ว นะครับ
หลังจากหมดฤดูกาลเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว
ริมรั้ว ไม้ไผ่
ก็
ไว้ใช้ประโยชน์
เก็บไว้แล้วไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับไม้ไผ่ริมรั้วของผม
ในการทำค้างพวก ไม้เลื้อยนะครับ พวกพันไม้เลื้อย
ผมก็ปลูกเสริมด้วยไผ่ตรงนะครับไผ่ตรงเป็นไผ่ซึ่งว่า
แต่ว่า วันนี้ก็เสริมด้วย
หน่อโต รสชาติดีนะครับ
กิ่งขี้เหล็กขี้เหล็กซึ่งว่ามันต้องตัดแต่งทุกปีปีละสองหนสามหนนะครับในการตัดแต่งกิ่งไม่งั้นมันจะโตเกิน
เอาละครับ มาเริ่ม ใส่ค้างกันเลย ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ วันละนิดละหน่อยทำมากไม่ได้มันเหนื่อยนะครับค่อยเป็นค่อยไป
เลยว่ากิ่งที่พอใช้ประโยชน์ได้ผมเอามาทำค้างถั่วฝักยาวนะครับเพื่อน
แต่ก็ถั่วลิสงนี้อัตราการงอกก็น้อยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าถั่วลิสงหรือถั่วฝักยาวด้วยครับ บางหลุมก็งอก บางหลุมก็ไม่งอก ปกติผมหยอดหลุมละสองเมล็ด ปรากฏว่างอกบ้างไม่งอกบ้าง เดี๋ยวจะหาเม็ดมาเสริมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียม ใส่ค้าง หลังจากค้างเสร็จแล้วก็ กำจัดวัชพืช แล้วก็จะให้น้ำ ผมให้น้ำแบบระบบน้ำหยดนะครับ เป็นเทปน้ำหยด ซึ่งว่าได้แรงดันมาจากท่อน้ำ ระบบน้ำตอร์ปิโดที่ผมทำนะครับตอร์ปิโดก็หมายถึง แอร์เวย์สี่สิบห้าองศาแต่เพิ่มความสูงนะครับผมเลยตั้งชื่อหมายว่าเป็นตอร์ปิโดเพราะว่า ฝังแบบใช้ฝังมาใต้ดินนะครับ คือเพื่อนๆสนใจว่าตอร์ปิโดระบบ ใช้งานยังไงก็ไปเปิดดูคลิปของผมได้นะครับคลิปเก่าๆของผมก็มีนะครับเกี่ยวกับการสร้างการผลิตท่อตอร์ปิโด ซึ่งว่า ไม่ต้องใช้พลังงานจากปั๊มโดยตรงอาศัยแรงดัน จากท่อตอร์ปิโดนี้ช่วยคล้ายๆกับแอร์เวย์สี่สิบห้าองศานะครับใช้ง่ายใช้สะดวกปั๊มทำงานเบามาก และสามารถส่งได้ไกลถึงสองร้อยเมตรนะของผมสองร้อยเมตร ก็ยังส่งมาถึง ใช้ระบบเทปน้ำหยดนะครับพอหมด ฤดูกาลหรือเก็บผลผลิตแล้วก็เทปน้ำหยดก็ไปเก็บม้วนๆไว้เพื่อใช้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ อย่าไปเก็บไว้ตากแดดตากฝนนานเกินไปมันอาจจะผุร่อนหรืออาจจะเสียหายได้ เพราะว่าเวลาซื้อแต่ละครั้งก็อยากใช้ให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อนๆถ้าซื้อ เทปน้ำหยดต้องดูว่าเพื่อนปลูกพืชชนิดไหนนะครับเพราะเทปน้ำหยดเทปน้ำหยดนี้มันมีระดับ ความห่างของรูน้ำหยดนะครับตั้งแต่สิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนเลือกเอานะครับต้องเลือกให้เหมาะสม ครับ โอเคนะครับ
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันละนิดวันละหน่อย คือช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการปลูก พวกถั่วฝักยาวนั่นคือช่วงปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวแล้ว ดินมีความชื้นพอสมควรก็ปลูกถั่วลิสงถั่วฝักยาวนี่เหมาะมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ